อ่าโอเค นี่เจอแล้วไหนนะอ่าชิงช้าหมุนอีกรอบไปเจอตรงนั้น อ่ายิ้มอ่า อ่า อ่า อีกหน่อย เห็นได้นั่นไอ้วงกลมถนนพิคาเดลี่อันลือชื่อครับแม่ ของแพงของดีต้องที่นี่ครับ มาดูกัน ร้านขนมสวยโอ้แม่เจ้า สวยแต่รูปจูบก็ยังหอม <laughs> อร่อยครับน่าจะอร่อย แม่เจ้า สวยจริงๆร้านรวงเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีอาร์เคดพลาซ่า นะคนก็เลยมาช้อปปิ้งกันแถวนี้กันเยอะครับ ร้านหนังสือก็หลายร้านนะครับทั้งที่เดียวนี้หนังสืออาจจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่แล้วว่าดูสิครับถนนก็เท่ดีไหมครับ โอ้แม่เจ้า อันนี้ฟังไปพระราชวังบักกิงแฮมนะครับสวยดีไหมครับ ย่านพิกาดิลี่ว้า เดี๋ยวเราไปเดินต่อนะครับ ไปทางนู้นเป็นโซโหมีโชว์เยอะเหมือนกันครับคล้ายๆบรอดเวย์ทำนองนั้นนะครับ นี่ครับย่านคนจีนโซโห เนี่ยอยู่ย่านนี้นะครับยังมีบริเวณนึงเหมือนกันนะครับ ที่นี่เยอะเหมือนกัน นะร้านรวงเยอะแม้แต่บุฟเฟ่ยังมีเป็น ของคนจีน สิบหกเหรียญท่านนั่งกิน นะกลับบ้านแปดเหรียญให้แปดดอลลาร์ แปดปอนด์ครับนี่ครับคนเดินกันคลาคล่ำ ที่เป็น บ่ายวันอาทิตย์นะครับ โอ้คนเดินเยอะมาก มีสาวสวยๆ อยู่แถวนี้ด้วยครับโอ้ นี่ครับของรณรงค์ของพวกคนจีนเยอะ นะนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ น่าสนใจไม่น้อยย่านคนจีนนี่คนเยอะจริงๆเลยครับ นะมีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย น่าสนใจไม่น้อย ลองมาเที่ยวดูนะครับ